ในโลกมนุษย์เหล่านี้ ถ้าทั้งโลก ก็เกิดมาไม่พร้อมกันอยู่แล้วในชีวิตของคนที่อุแวออกมาจาก จากมารดา นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีดวงแต่ละดวง ถ้าสามารถทำได้เหมือนกันทั้งโลกใบนี้ก็รวยกันหมดแล้วลูกเพราะฉะนั้นการวางฤกษ์เป็นสิ่งสำคัญ การวางตำแหน่งฤกษ์นะครับและฤกษ์แต่ละคนก็คือดวงแต่ละท่าน เราจำเป็นต้องมาดูก่อนว่ามันสำคัญไหมในดวงของเขาและดวงของเขาสามารถ เป็นเศรษฐีได้ไหมอนาคต ไม่ใช่ว่าทุกท่านเกิดมาแล้วเป็นเศรษฐีได้เลย ถูกต้องไหมลูก ไม่งั้นนะพ่อครูแบงก์ก็รับงานเป็นเศรษฐีทั้งหมดมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำดวงเศรษฐีได้จะต้องมีการมาเปิดก่อน มาเปิดฐานดวงชะตาก่อน เราไม่ได้มาดูดวง มาเปิดฐานดวงชะตาก่อนในกรณีที่ว่าโอเค หนูรอคิวดูดวงเปิดดวงนาน ส่งวันเดือนปีเกิดมา ว่าบุคคลคนนี้ สามารถทำได้ไหม อย่างนี้ก่อนก็พอช่วยได้สำหรับผู้ที่รอไม่ไหวในการที่จองคิวเพราะว่าตอนนี้จองคิว วี ไอ พี นานมากแล้วก็จองคิวดูดวงออนไลน์ก็ข้ามปีข้ามภพกันแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญถ้าเกิดว่าอุ้ยดวงเรามีโอกาสไหมโน้ตเราขยันปูนี้ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีของเขาไหม ส่งดวงมา ส่งชื่อนามสกุลมา แล้วมันจะมีขั้นตอนบางท่านเนี่ยมีขั้นตอนหลายขั้นตอนมากบางท่านก็ต้องตอบปฏิเสธต้องขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ที่จะ ไม่สามารถทำให้ได้เพราะเนื่องจากบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคน แต่ละ แต่ละชะตาชีวิตไม่เหมือนกันนะลูกนะเพราะฉะนั้นดวงแต่ละคนดวงแต่ละท่านต้องนำเอามาวิเคราะห์นำมาตรวจดูว่าความเป็นไปได้เนี่ยมีโอกาสไหมบางคนลักษณะดีดวงดีแต่ทำไมถึงต้องตกอับก็ไม่ต่างกับอะไรที่ว่าเออขยันสิบปี ก็ไม่สามารถเป็นเศรษฐีได้ ถูกไหมลูกดวงเนี่ยสำคัญบางคนก็เป็นสำล้อถูกหวยที่เราเคยได้ยินกันว่าอยู่ดีๆก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง นั่นเพราะบุญกุศลก็ทำไว้อ่ะแต่บางคนเรารอไม่ได้ก็เอาดวงมาตรวจมาเช็คว่ามีโอกาสไหมถ้ามีโอกาสเราก็วางดวงวางดวงให้เราวันที่เราทำพิธีเป็นวันที่สำคัญของคุณ ของท่าน เพราะฉะนั้นจะต้องปลดเปลืองทุกอย่างในพิธีทำเยอะมากหลายอย่างนะเจ้าคะ
แล้วสามารถมาทำได้กี่ครั้งคะ อยากแบบปัง ๆ เหมือนแบบเปี้ยงเลยอะค่ะ
คือเจตนาตรงนี้คำว่ายกดวงเศรษฐี เจตนาตรงนี้ต้องถามทางท่านเจ้าภาพแต่ละท่านที่เข้ามาให้พ่อทำ บางท่านมีเจตนาว่าเออต้องการโปรเจกต์ตรงนี้ ให้พ่อดูว่าพอจะทำได้ไหมอ่ะก็ดวงคุณเป็นเศรษฐีแล้วก็เอามาเร่งดวงกัน เอามากัน แต่มันก็ต้องมีการสัญญาสัญญิงสัญญาระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคุณนะครับ ว่าคุณขอแล้วบุญกุศลคุณมีแค่ไหน บางทีมันต้องสร้างบุญสร้างกุศลด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านก็มาถึงสามครั้ง อันนี้พ่อห้ามไม่ได้ มันเป็นที่ว่าเขามีความปิติ เขามีความรู้สึกว่าเขาทำแล้วเขาเขาโอเค ชีวิตเขาดีขึ้น เขาก็อยากมาเพิ่มมาเติม เหมือนกับว่าเออหนูกินข้าวครั้งเดียว หนูพอไหมล่ะลูก มันมีต้องสามมื้อ หนูมีเงินแค่นี้หนูพอไหมลูก หนูก็อยากมีไปเรื่อยๆใช่ไหมเจ้าคะ เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนฝากมา พี่นรินทร์มาตามคำตอบให้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจตอนนี้คิวค่อนข้างนาน แต่มั่นใจว่าทำมาแล้วปังแน่นอนค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ